สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาแนะนำสถานที่เฟสใหม่ของเรานะคะ พื้นที่เฟสใหม่เราจะมีห้องพักทั้งหมด 3 อาคารค่ะ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของห้องพักรวมค่ะ เชิญค่ะ ด้านนี้จะเป็นห้องพักรวมนะคะ อันนี้เป็นห้องพักผู้ป่วยขนาด 8 ท่านนะคะ เป็นห้องพักรวม สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องพักนะคะ เตียงที่อยู่ในห้องพักจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ สามารถปรับสูงต่ำปรับขึ้นลงได้ ในห้องจะมีกล้องวงจรปิดที่สามารถจะควบคุมเรื่องความปลอดภัยของผู้สูงอายุ โดยที่จะมีเจ้าหน้าที่คอยมอนิเตอร์อยู่ที่จุดด้านนอกนะคะ ภายในห้องพักยังมีในเรื่องของทีวีนะคะ มีตู้เสื้อผ้าสำหรับเก็บสัมภาระของผู้สูงอายุนะคะ มีเครื่องฟอกอากาศ และที่สำคัญนะคะ เรามีอีกมุมหนึ่งที่อยากจะแนะนำค่ะ ผู้สูงอายุที่พักอาศัยอยู่ภายในห้องพักนะคะ จะเห็นมุมนี้เลยค่ะ เป็นมุมที่สามารถที่จะมองเห็นธรรมชาติ เห็นต้นไม้ พื้นที่สีเขียวโดยรอบโครงการนะคะ เราเล็งเห็นความสำคัญว่าสิ่งนี้จะเพิ่มให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีความสดชื่นนะคะ แล้วก็สบายกายสบายใจค่ะและภายในห้องพักรวมนะคะ เราจะมีในส่วนของห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุนะคะสำหรับผู้ป่วย 8 ท่านเราจะมีห้องน้ำรองรับ 2 ห้องค่ะภายในห้องน้ำมีความสะดวกสบายนะคะ สามารถที่จะพาผู้ป่วยนั่งรถเข็นเข้ามาภายในห้องน้ำได้เลยนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ มีจุดที่จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้สูงอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดที่มีปุ่มฉุกเฉินภายในห้องน้ำสามารถที่จะกดเรียกเจ้าหน้าที่ได้ในขณะที่เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็จะมีโซนที่จะอาบน้ำนะคะมีน้ำร้อนน้ำอุ่น ในเรื่องของสุขภัณฑ์นะคะ เราก็จะเลือกสุขภัณฑ์ที่ออกแบบรองรับที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าที่สามารถที่จะนั่งวีลแชร์ล้างหน้าแปรงฟันได้นะคะ ระดับความสูงของสุขภัณฑ์ชักโครกก็จะเป็นระดับความสูงที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็มีห้องพักอีกหนึ่งแบบนะคะ ที่อยากจะแนะนำให้ดูนะคะ ก็จะเป็นห้องพักเดี่ยวค่ะสำหรับห้องพักเดี่ยวโซนนี้นะคะ จะเป็นห้องพักเดี่ยวแบบไม่มีห้องน้ำในตัวค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ สำหรับคนไข้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวไม่อยากจะอยู่ห้องพักรวมนะคะเราจะมีห้องพักเดี่ยวขนาดย่อมนะคะเราจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะต่างๆดังนี้ค่ะมีเตียงระบบไฟฟ้านะคะที่สามารถที่จะปรับขึ้นลงสูงต่ำได้นะคะพร้อมทั้งกับมีเครื่องปรับอากาศค่ะมีทีวีนะคะมีตู้เสื้อผ้าไว้ใส่สัมภาระใส่ของสำคัญนะคะรวมถึงมีกล้องวงจรปิดค่ะที่จะเอาไว้มอนิเตอร์คนไข้เพื่อระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยและการเกิดอุบัติเหตุค่ะและที่สำคัญนะคะห้องพักที่นี่ทุกห้องนะคะสามารถที่จะมองออกไปและเห็นบรรยากาศภายนอกของห้องพักที่เป็นน้ำพุมีต้นไม้มีธรรมชาตินะคะในขณะที่ผู้ป่วยนอนพักอยู่ในห้องจะได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมชาติพร้อมกับเสียงเพลงค่ะสร้างความสดชื่นให้กับผู้สูงอายุได้เช่นเดียวกันค่ะและด้านหน้าของห้องพักเดี่ยวแต่ละห้องนะคะเราจะมีบริเวณที่เป็นโซนด้านหน้าห้องพักเพื่อไว้ให้กับสำหรับผู้สูงอายุได้เดินออกกำลังกาย กายภาพบำบัดบริเวณหน้าห้องพักได้ด้วยนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องพักเดี่ยวอีกประเภทหนึ่งค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ